สำหรับในเซสชัน5.2นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการวิเคราะห์ข้อความบนสื่อสังคมออนไลน์นะครับซึ่งในบทนี้เราจะยกตัวอย่างอันกริทึมหลักๆที่ใช้กันในปัจจุบันนะครับสอันกริทึม้วยกันคือ1น 1. เรื่องของการทำเซนติเมนต์ n อนาลิติกนะครับคือเรื่องของการวิเคราะห์ความรู้สึกนึกคิดเชิงบวกเชิงลบที่มีต่อโพสต์ต่างๆและในอัลกริทึมที่2นะครับเราจะพูดถึงเรื่องของ intention mining คำว่า intention mining หมายความว่าเป็นลักษณะของอัลกอริทึมที่มีความสามารถในการวิเคราะห์กลุ่มคนที่กำลังมีความสนใจในตัวบริการหรือตัวผลิตภัณฑ์หรือสินค้าของเราณนะปัจจุบันนะครับ สำหรับในอัลกอริทึมแรกนะครับก็คือเราจะมาพูดถึงเรื่องของการทำ sentiment analytics นั่นเองลักษณะของ sentiment analytics ก็คืออัลกอริทึมที่มีความสามารถในการวิเคราะห์ข้อความบนสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะครับออกมาจนกลายเป็นการได้ผลลัพธ์ในเชิงว่าความรู้สึกนึกคิดในเชิงลบหรือเชิงบวกที่มีต่อสินค้าหรือบริการ ความรู้สึกประทับใจหรือความรู้สึกแย่ๆที่เกิดขึ้นนะครับจนทําให้ธุรกิจสามารถรู้ได้ว่าข้อความไหนเป็นลักษณะเชิงลบข้อความไหนเป็นลักษณะของเชิงบวกจนทําให้ธุรกิจสามารถจับกระแสต่างๆได้จากการเสนอนําเสนอสินค้าหรือบริการในปัจจุบันแต่ความทา้าทายอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นกับ ลักษณะของข้อความที่เป็นภาษาไทยก็คือภาษาไทยถูกเขียนขึ้นโดยปราศจากตัวเว้นวรรคหรือตัวแบ่งคำภาษาไทยไม่มีการใช้ w ไ space ไม่มีการใช้สัญลักษณ์ต่างๆนะครับในการแบ่งคำออกจากกาันบนข้อความที่เกิดขึ้นนั่นคือความท้าทายหลักที่ภาษาไทยหรือ การใช้ sentiment analytics algorithm จะต้องการการทำ pre-processing ก็คือการแบ่งคำโดยใช้เทคนิคที่เราเรียกว่า Thai word segmentation นะครับในการแบ่งคำต่างๆออกจากการบนข้อความก่อนที่จะเข้าสู่การทำ sentiment analytics ในสเต็ปถัดไปนั่นเองสำหรับใน workflow หรือขั้นตอนของการทำการวิเคราะห์หรือการทำ sentiment analytics นะครับจะประกอบไปด้วย 4ขั้นตอนหลักๆนะครับเริ่มตั้งแต่การสกัดข้อความบนสื่อสังคมออนไลน์ซึ่งจริงๆแล้วเราพูดกันเรื่องนี้ในบทที่3นะครับข้อความที่ถูกสกัดออกมาจาก แพลตฟอร์มสื่อสังคมออนไลน์นั้นจะกลายเป็น Input Data หรือข้อมูลนำเข้าตั้งต้นนะครับที่จะส่งไปสู่กระบวนการถัดไปซึ่งเมื่อข้อมูลตั้งต้นเหล่านี้ส่งไปสู่กระบวนการที่2จะเป็นกระบวนการที่เราเรียกว่าการ extrac t word หรือการสก,กัดคำต่างๆแบ่งแยกคำต่างๆจากข้อความบนสื่อสังคมออนไลน์นะครับโดยใช้เทคนิค Thai word segmentation นั่นก็คือลักษณะของการ แยกคําออกจากกันนะครับจากข้อความบนสื่อสังคมอะไรน์คำเหล่านี้จะถูกส่งไปสู่กระบวนการที่3นะครับก็คือกระบวนการที่เราเรียกว่า sentiment analytics กระบวนการนี้มีความสําคัญขั้นตอนนี้มีความสําคัญเนื่องจากลักษณะของการวิเคราะห์จะต้องมีความจําเป็นในการสร้าง Dictionary หรือพอจนานุกรมคําเชิงบวกหรือคําเชิงลบผมยกตัวอย่างให้ก็คือ คำเชิงบวกมักจะมีคำว่าสนใจชอบอร่อยดีมากนะครับนั่นคือลักษณะของคำที่อยู่คำเชิงบวกที่อยู่ในพจนานุกรมเชิงบวกในขณะที่คำเชิงลบที่อยู่ในพจนานุกรมเชิงลบจะเป็นคำลักษณะที่แย่มากไม่อร่อยเลยเลวมากไม่ดีเลยนั่นคือลักษณะของคำเชิงลบในขั้นตอนนี้ คำต่างๆในพจนานุกรมเชิงบวกและเชิงลบจะถูกนำมาเปรียบเทียบกับคำที่เกิดขึ้นบนข้อความบนสื่อสังคมออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรายกตัวอย่างให้เห็นภาพข้อความเหล่านี้เมื่อแมปก,กันเราจะทำให้สามารถคำนวณสกอร์หรือคำนวณคะแนน,นบางอย่างได้บนข้อความนั้นเช่นข้อความนี้มีคำเชิงบวกสองค จะทำให้ข้อความนี้ได้คะแนนบวก2นะครับในขณะที่ข้อความนั้นมีคำเชิงลบ1คําคำข้อความนี้จะคำนี้จะให้คะแนนลบ1และเมื่อเรามานั่งทำการคำนวณสกอร์หรือค่าเซนติเมนต์นะครับของข้อความนี้เราจะพบว่ามันจะเป็นลักษณะของการคำนวณทางคณิตศาสตร์ง่ายๆก็คือการเอาบวก2ลบ1 และได้ผลลัพธ์คือบวกหนึ่งนั่นเองนั่นคือลักษณะที่เราจะระบุได้ว่าข้อความที่เกิดขึ้นนี้เป็นข้อความเชิงบวกแต่อาจจะเชิงบวกไม่มากเพราะเนื่องจากสกอร์ที่ได้มาจากข้อความอันนี้คือบวกหนึ่งนั่นเองนั่นคือลักษณะวิธีการในการคำนวณน,นะครับ ทุกข้อความที่เกิดขึ้นบนสื่อสังคมออนไลน์จะส่งไปสู่กระบวนการของการคิดหรือคำนวณค่า s e n ติเมนต์สก r e นั่นเองและทำให้เราสามารถทำการสรุปผลลัพธ์หรือสรุปคะแนนออกมาในขั้นตอนที่3หรือที่เราเรียกว่าการทำอา a าลิติกส results นั่นเองนะครับก็คือลักษณะของผลลัพธ์ที่ได้จากการวิเคราะห์ค่า Sentiment จะถูกนำเสนอออกมาเป็นลักษณะของไพ่าชาร์จ หรือกราฟแท่งที่ให้เห็นว่าค่าเซนติเมต์เชิงบวกมีกี่ข้อความเซนติเมต์ที่เป็นเชิงข้อความที่เป็นเซนติเมต์เชิงลบกี่ข้อความและอัตราส่วนของทั้งสองแท่งนี้มีความแตกต่างกันยังไงและนั่นคือสิ่งที่จะทำให้ธุรกิจสามารถเห็นได้ว่าสินค้าหรือผลิตภัณฑ์หรือบริการของเรามีค่าเซนติเมต์หรือเชิงบวกหรือเชิงลบมากกว่ากันนะครับเพื่อให ทุกทกท่านเห็นภาพน,นะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างสักหนึ่งเคสนะครับเช่นข้อความที่เราสกัดมาจากสื่อสังคมออนไลน์นะครับเราได้ข้อความว่ามือถือนี้ค้างบ่อยและก็ไม่ดีด้วยขั้นตอนนี้หรือข้อความนี้จะถูกส่งไปสู่กระบวนการที่เราเรียกว่าไท r d Segmentation คือการแบ่งแยกออกคำออกมาจากประโยคจนกลายเป็นมือถือนี้ค้งบ่อยนะครับ และก็ไม่ดีด้วยจากลักษณะของคําที่ถูกเซเมนต์หรือถูกแบ่งแยกออกมาคําเหล่านี้จะถูกนําไปเปรียบเทียบอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับกับโพจจานุกรมหรือคําที่สามารถแสดงถึงอารมณ์เชิงบวกนะครับหรือความรู้สึกเชิงลบเช่นคําว่าดีไม่ชอบไม่ดีนะครับและเมื่อเราพบว่า เพราะฉะนันุกรมที่เรามีนั้นสามารถดีเทคได้1นึ่คำก็คือคำว่าไม่ดีอยู่บนข้อความที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นข้อความนี้จะถูกได้คะแนนลบหนทันทีนะครับเนื่องจากว่าวเราพบว่ามันมีคำหนึ่งคำที่แสดงออกมาในลนักษณะของเชิงลบ จนทำให้ได้คะแนนติดลบนะครับข้อความเหล่านี้จะถูกเทรดโดยสก,กอร์ที่เราเรียกว่า sentiment score นะครับไม่ว่าจะได้เป็นบวก2บวก1ลบ1หรือ0ที่เป็นลักษณะไม่มีความรู้สึกเลยเป็นลักษณะของประโยคบอกเล่าเฉยๆและข้อความที่เป็น0ส่วนใหญ่จะเป็นข้อความที่ไม่ได้มี emotional word หรือคำที่แสดงเชิงลบหรือเชิงบวก อยู่ในลูกของประโยคนั่นเองนะครับนั่นคือตัวอย่างที่จะทำให้ทุกคนสามารถเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นสำหรับการใช้อัลกอริทึมเซนติเมนต์แอนาลิติกส์นะครับในการิ์ค์ข้อความบนสื่อสังคมออนไลน์นั่นเอง